ให้ทหารเนี่ยเข้าถืออำนาจ นะครับเพราะงั้นปัญหานี้อยากจะถามคุณอาจารย์ศุภฤกษ์ครับว่ามันเป็นจริงแค่ไหนอย่างไรความสัมพันธ์กองทัพกับจีนกับพม่าเป็นอย่างไรครับเชิญครับ
คือรัฐประหารครั้งนี้นะอาจารย์ หลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะจีนมีเอี่ยวไหมหรือว่าจีนจะพอใจไหมหรือว่าจะกระทบกระเทือนไหมผมว่า ผมว่าไม่กระทบกระเทือนเพราะว่าจีนเขาวางแนวแต่ต้นแล้วว่านโยบายเขาเขาไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการรัฐประหารการยึดอำนาจของประเทศต่างๆเนี่ยจะไม่มีจีนเข้าไปแทรกแซงถึงแม้ว่าเขาจะใกล้ชิดกันแล้วก็มีพรมแดนติดกัน หลายครั้งที่ยึดอำนาจเนี่ยจีนเสียหายมากนะ แต่จีนเขาก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องเอกชนว่าคุณไปลงทุนเองแล้วคุณเสียหายจะมาให้รัฐบาลเนี่ยยกกำลังเข้าไปปราบ แล้วเพื่อที่รักษา ผลประโยชน์อันนี้ไม่ใช่นโยบายของรัฐบาล ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะอาจารย์ตอนที่ฝรั่งเศสมายึดยวนเนี่ย มาค้าขายที่ประเทศยวนต่างๆนะเสร็จแล้ว ก็ ถูกคนพื้นเมืองเนี่ยตะลุยขับไล่นะเผาโบสถ์เผาอะไรนะปรากฏว่าสภาของฝรั่งเศสต้องลงมติชนะกันเสียงเดียวให้เอาทหารมาปราบถึงได้เป็นเมืองขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมก็ชี้ให้เห็นว่าจีนเขายึดมั่นในนโยบายตัวนี้จะเห็นได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยการยึดอำนาจเนี่ย นายพลหม่องเอ นายพล รวมทั้งนี่ด้วยนะฮะนายพลปัจจุบันนะ
มินออนไลน์
มินอองไลน์เนี่ย กับนายพลตันสุด
ตันช่วย
ตันช่วย
ขินยุ่น
ก็ยึดเขายึดอำนาจจากขินยุ่น
มองเอก็ว่าไป
อ่าขินยุ่นนี่เป็นพม่าเชื้อสายจีนนะ
อ๋อเลย
และแกก็คุมโทรคมนาคมอะไรต่างๆบอกว่าเสียหายเยอะนะฮะแล้วเขาอ้างเหตุผลว่าขินยุ่นเนี่ยคอร์รัปชัน ขินยุ่นถูกเอาไปขัง จนกระทั่งต้องเขียนจดหมายมาถึงผู้นำพม่าบอกโอ้โหเห็นแก่มิตรภาพกันเถอะผมว่าอดอยากลูกเมียแล้วก็ญาติพี่น้องผมแย่หมดจะไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีให้อนุมัติเงิน ทางการของ นายพลตันตันช่วยนะถึงได้อนุมัติเงินให้มาช่วยบ้างแล้วก็ ปล่อยตัว ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะที่ปล่อยตัวนะแต่ยึดอำนาจจาก พลเอกขินยุ่นเนี่ยสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรียกว่าสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ปล่อยตัวขินยุ่นก็เลยถือโอกาสปล่อยตัวนักโทษการเมือง สามสี่ร้อย คนรวมทั้งลูกน้องของขินยุ่นนะฮะนี่คือการเมืองของพม่าแต่ย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะอาจารย์ สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย พม่ามีผู้นำคนหนึ่งชื่ออุนุ อุนุตอนหลังนี่แกมาลี้ภัยอยู่ที่วัดมหาธาตุโยร ลังสฤษที่อยู่ข้างธรรมศาสตร์นะฮะจะมาเป็น
ยุวราชรังสฤษ
มาเป็นศิษย์วัด แล้วก็อยู่กับท่านอาสภะมหาเถระเนี่ย ตอนหลังแกท่านท่านถึงกลับไปนะ แล้วก็ อุนุนี่เป็นคนที่ปกครองพม่านายกรัฐมนตรีอยู่ถึงเกือบสิบปี ปีเก้าห้า
ก็ก็ก็เป็นนายกรัฐมนตรีพลเรือน
ครับแล้วแกเป็นคนที่ทางด้านต่างประเทศแกเก่งมากนะฮะแกก็ประสานทุกฝ่ายและแกเข้าร่วมกับกลุ่มอัฟโรเอเชียนกลุ่มบันดุงประชุมบันดุงนะฮะแล้วพม่าก็อยู่ในกลุ่มไม่ฝักฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าอูถันกับอุนุนี่เขาเกี่ยวโยงกันไหมแต่ว่าการขึ้นมาของอูถันเนี่ยอุนุอาจจะมีส่วนหนุนเพราะว่าแกเก่งด้านต่างประเทศ
ก็เป็นก็ต้อง
ครับ
เอ่อรัฐบาลต้องส่ง
ตอนนั้นแกเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่รัฐบาลต้องส่งไปเป็นเลขาสหประชาชาติถ้ารัฐบาลไม่ส่งมันก็เป็นไม่ได้อะ
ครับ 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 ทีนี้ ทีนี้ด้วยความที่ในยุคนั้นเนี่ยเราเราต้องยอมรับอย่างนะ เอ่อ สนธิสัญญาเซียโต้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเข้ามา จะพยายามทำสงครามเวียดนามนะเพราะฉะนั้นพม่าเนี่ยต้องถูกทาบทามแน่นอนแต่พม่าเขาบอกว่า อุนุเขาบอกเขาไม่เอาด้วยเพราะอุนุเขาสนิทกับยวาฮาลานเนรูกับโจไหล เขาบอกว่าโอ้ยเขาไม่เอาด้วยหรอกแล้วเขาปกครองด้วยหลักพุทธศาสนา และแกมาแกเคยไปบรรยายเกี่ยวเรื่องวิปัสสนาด้วยนะที่ประเทศไทยเนี่ยอุนุเนี่ย แล้วก็ ปรากฏว่าปีศูนย์ห้าเนี่ยนายพลเนวินขึ้นมายึดอำนาจ แกประกาศนโยบายสังคมนิยมแต่หลายคนสงสัยว่าสังคมนิยมของพม่าเนี่ยจะเป็นสังคมนิยมแบบจีนไหม
ใช่ใช่ เอามาเป็นโครงการสังคมนิยม
ไม่ใช่ สังคมนิยมแบบพม่าคือสังคมนิยมแบบรัสเซียครับแบบโซอดีตสหภาพโซเวียต
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย นายพลเนวินขึ้นมาเนี่ยแกก็ บางทีแกก็ ยึดทรัพย์ของนักธุรกิจนะแกไม่ทำเหมือนบ้านเรานะบ้านเรายังนิ่มนวลนะยึดทรัพย์นักธุรกิจแล้วบางทีเนี่ยยึดไม่ได้แกก็ยกเลิกค่าเงิน นะยกเลิกค่าเงินก็มีนะ <laughs> ยกเลิกหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเงินที่คุณสะสมไว้เนี่ยคุณเก็บไว้ในห้องใต้ดินเลยครับเนี่ยไม่เศษกระดาษหมดนะอาจารย์แล้วปรากฏว่า ปรากฏว่า นักศึกษาก็ประท้วงอย่างรุนแรงในประมาณปีสามหนึ่งและแกมาลาออกประมาณอีกหลังจากอีกไม่กี่ปี จากการยึดอำนาจของนายพล ซอมองใช่ไหมฮะ
ซอมง
ซอมอง ทีนี้ว่า นายพลซอมองแล้วก็ สภาของพม่าเนี่ยก็ตั้งขึ้นมาชื่อว่าสภาสล็อกใช่ไหมฮะ
สลอกสลอกครับ
สล็อกสภาฟื้นฟูกฎหมายและระเบียบแห่งชาติ แล้ว สภาสล็อกก็ปกครองเรื่อยมานะตามรัฐธรรมนูญของพม่านะฮะจนกระทั่งมาถึง ประมาณปีห้าสี่มั้ง
ให้เลือกตั้งทั่วไป
ไปเป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเปลี่ยนเป็นสภาปัจจุบันเนี่ยสภาสันติภาพ สภาสันติภาพและการพัฒนานะโดยนายพลตันสวยแต่จริงๆแล้วโดยสรุปก็คือว่า คณะทหารของพม่าเนี่ยเขาปกครองมาตลอด แล้วก็ นโยบายของเขาเนี่ย เขาก็ใช้นโยบายชาตินิยม
ใช่ใช่ครับ
อ่าจะมี มีสังคมนิยมบ้างแต่ตอนหลังหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนะก็มีการเปลี่ยนแปลงมาว่าตอนนี้เอาเราหันมาสู่เสรีประชาธิปไตยดีกว่าก็เริ่มตั้งแต่สมัยตานช่วยเลย
ก็ได้ครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ท่านไม่ยอมพูด
ครับ ครับ ครับ
ว่าเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมันต้องว่าเที่ยวหน้าต้องว่ารอบหน้าเป็นความสัมพันธ์กับจีนเนี่ย
ทีนี้ ครับ ครับครับ ครับ
เป็นความสัมพันธ์ที่จีนก็ไม่แทรกแซงกิจการภายใน
ครับครับ
แต่จริงๆท่านว่าเนี่ยผมเห็นพ้องด้วยนะครับเพราะว่ากองทัพพม่าเนี่ย มันเป็นกองทัพที่ถือด้านชาติเป็นหลัก